เป็นไงบ้างกับทีมกู้ภัยน้องเบนซ์วันนี้
ประทับใจมากๆค่ะรู้สึกเลยว่าพี่เขาแบบทำด้วยใจจริง ๆ แล้วก็จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่อง เล็กๆ น้อยๆมาก แต่ว่า พวกพี่เขาคือแบบทำเต็มที่มากๆค่ะ จริงๆมันเกิดจากความซุ่มซ่ามของหนูเอง แต่ว่าพวกพี่เขาแบบ ไม่แสดงอะไรให้เห็นเลยว่าเหนื่อยแล้วหรือว่าไงแต่คือใจสู้สุดๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทีมสุราษฎร์ธานีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ครับ ครับ
หัวหน้าด้วยนะคะพี่อ้นนะคะใจดีมากๆ
พี่อ้น
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ อยู่นะครับดำ หาแหวนน้องเบนซ์กันนะครับน้องเบนซ์จริยานะครับ กับแหวนตก น้องกู้ภัยกุศลศรัทธานะครับ พาทีมใหญ่มานะครับวันนี้มาดำให้
ตัวเลยโอ้ มาแล้ว
ตอนนี้นะครับ ชมแหวนน้องเบนซ์กัน นี่ครับ
ฮะ
มาตามหาแหวนน้องเบนซ์
ลุกไม่ได้อะไรนั่นน่ะอะไรนั่นไปโป้กับแผ่นปูนแล้วผมมัน
พี่อ้นมาคุมงานเอง
เดี๋ยวมันมาเองแหละ
ดำถึงกี่โมง
ถ้าได้อยู่ยินด้วย
ดำถึงกี่โมง
ตั้งแต่8 โมงเช้าก็มาเช้ามา9 โมง ก็ประมาณ8-9 โมงเลย
จะดำได้ถึงกี่คิดว่ากี่โมงนี่
4 ทุ่มครับสรุป4
ยกเลย
ทุ่ม
สี่ทุ่มยกเลิก
ครับ
โอเค
10 ถึง 15 นี่ดำไปเกือบ3 ชั่วโมงกูได้กี่ได้แล้ว
เป็นไงพี่อาม
ตอนนี้เริ่มมืดครับผม6:30แล้ว
เดี๋ยวรอไปก่อนครับ
มาที่เดิมลง
รอดรอดสามารถรอด
ไหนอ่ะ
โอ้ยนี่เป็นรถไฟ
กอที่สามครับ
โน่4 5 6ล้อแล้วดู4 5 6 7รอด ขึ้นมาก่อน4 5 6 7
กอที่สี่ กอที่สี่โอ้ย
4 5 6 7 รออยู่แล้ว
ต่อแถวมาเลย
ตกดาดฟ้า
ลองสุด
น้ำตกดาดฟ้าเนี่ยน้ำตกช่วงที่มันตกลงมาเห็นไหม
พอลงเสร็จแล้วค่อยไต่
แล้วก็ตรงนั้นนะมันจะมีร่องหินอยู่เนี่ยประมาณร่องขนาดเนี้ยพอเราลงไปปั๊บน้ำมันมาปั๊บมันตีย้อนถูกไหมพอมันลงปั๊บน้ำตกมันตีย้อน ดำลงไปใต้นั้นแหละแล้วเข้าไปในรูนั้นนะ แต่ว่ามันไม่ใช่น่ากลัวอะไรหรอกมันมอง
ยังร้องอ่ะ
ผมเลี่ยมท้องไว้
เอาของพี่อ่ะ
เอาอย่าเลยยังมีไฟ ชาติมัน ได้ดีมันดึง
อยากลงนั้นเนี่ยอยากยิกๆเลย
ไม่ใช่ไม่มีเลย
โอ้ไม่ต้องใช้หรอกมา
มองไม่เห็นแล้วตอนนี้
เซน
ผมลบไปเร็วมองไม่เห็นแล้วตัวเลขมองเห็นพี่
ไม่ได้ไม่ชอบ
แดง
นิมนต์
นี่ถ้าเป็นใต้น้ำนี่ผมคิดว่าอย่าแม่กูโชคดีแล้ว
ไม่มันต้อง
ไม่มันตกมันดังไหมดูดิ
ดังไม่มันจะดังกับไอ้นี่มาดูนะ เนี่ยพอเข้า ก็มีนี่มีนี่
หยกครับตอนนี้เจอหยก
ตัวเนี้ยมัน
เจอหยก
เหมือนของนาตีของนาตี
นี่ลูกปัด
ของนาตีมันจะบอกเลยว่านี่เป็นทอง
ครับเจอหยกเป็นเต่า นี่สมบัติใต้น้ำนะครับ
รวบรวมแล้วก็ถ่ายรูปลงให้อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวรวบรวมแล้วก็ถ่ายรูปลงให้อีกที
ที่เราเจอนะครับ แต่ยังไม่เจอแหวนนะครับ ตอนนี้ เจอพญานาคเจอ หยกนะครับรูปเต่า เจอ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจอ จี้ทองนะครับ12นักษัตริย์เจอเหรียญนะครับ
มึงตกไม่มีครับไม่มีเลย
อารัตมาดำเองนะครับ มาดำเองเลยนะ ครับ พี่ออนอยู่ยาวเลยใช่ไหม
ครับ
สี่ทุ่ม
ก็ ช่วยหน่อยแหละยอด
ครับ
ทำไงได้เนาะ
ได้
เราต้องทำเลยยอด
น้องเบนบอกว่าโอ้โหแบบดีใจมากชื่นใจ
ต้องช่วยกันครับยอดมาสายศิลปินมาสายยอดศิลปินก็เป็นคนสาธารณะช่วยเหลือสังคมเยอะแยะมากมายเราจะไม่ช่วยศิลปินได้ไงล่ะ มันก็พี่น้องกันนะ
ขอบคุณพี่อ้อนมากเลยครับ พี่ทิตตีครับ
ครับสวัสดีครับ แล้วทำไมยอดไม่กินมั้งอะครับ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วยังเมื่อกี้
กินแล้วกินแล้วพี่ มาช่วยครับ
มาช่วยกินครับ
นี่ต่อภูก็มาตั้ง2 วันครับเป็นไงบ้างต่อวันนี้
เต็มเลย
มันรู้สึกว่าสงบมากเลยครับที่วัด เป็นการอยู่วัดที่นานที่สุดในชีวิตแล้วครับ
เป็นไงบ้างกับ ทีมทำงานของมูลที่กุศล
สุดยอดครับต้องยอมรับหัวใจเลยทุกคนเต็มที่แล้ว ไม่มีใครหน้าหงิกหน้างอเลยผมนั่งวันหนึ่งแล้ววันนี้นี่เท่าไหร่แล้วตั้งแต่ 10 โมงเช้า
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะมี limit ถ้ายังไม่เจอก็จนถึง 4 ทุ่มนะครับทั้งหมด 12 ชั่วโมงวันนี้อยู่วัด แล้วก็ทุกคนในทีมไม่มีเลยแม้กระทั่งหน้าหงิก
อารมณ์ดีทุกคนเลย
อารมณ์ดี มีแต่หยอกล้อเฮฮาแล้วก็ทำงานเต็มที่ครับ
นี่มีกำลังลงมาเพิ่มอีก
ใช่ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่อ้นด้วยนะ
ขอบคุณมาก
แล้วก็ทุกคนเลย
ค่ะ
พี่อ้นก็คือเป็นคนมาวางแผนเพิ่มแล้วก็
เรียกกำลัง
เรียกกำลังเสริมมาเพิ่มอีกนะครับสุดยอด
ยอดมากครับยอดมาก
เป็นไงครับสุราษฎร์ธานี
สุดยอดจริงๆเลยทีมนี้นะครับตั้งแต่ซ่องรอบที่ผ่านมาทำเต็มที่ทุกคนเลยรอบแรก6 ชั่วโมงรอบนี้ เห็นว่าตั้งเป้าไว้12ชั่วโมงนี้นะครับต้องทำไม่ได้และก็ไม่มีใครมีซี่นาที ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราจะได้ทำนะครับที่ว่าต้องเกรงใจเขา
เรานี่จะเหมือนจะทอดใจว่าพ่อได้แล้วแหละ
เรา ใช่ใช่ใช่
ย้อนว่ายังก็ยังสู้กันอยู่ก็
เพราะฉะนั้นเนี่ย หายหัวใจสำหรับมูลนิธินะครับกุศลศรัทธา จังหวัดสุราษฎร์ธานีผมไม่100%
เดี๋ยวผมก็หลังจากนี้ก็จะหาเวลาเข้าไปสมัคร
ได้
เป็นกู้ภัยสุราษฎร์ธานีเหมือนกันครับ
จุดนี้เยี่ยมมากเยี่ยมจริง
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวปิ้นกับยินต่อจากภูเก็ต สลับกันลงสลับกันลง หัวใจไปยิ้มนี่ เนี่ยมันอยู่ละแวกนี้ ที่ตะกี้ นั่นคือจุดตกที่มาดีมันไม่ใช่ นั่นคือจุดตกตรงนั้น
ไปเรือแค่กองไม้นี่
ไปป่าด้านน้ำร้อน
ๆนี่ตอนนี้ เวลา2 ทุ่มเลยนะครับ ของรอบที่2เนี่ยดำมาตั้งแต่ 10 โมงเช้า นะครับ <laughs> และก็ตอนนี้เนี่ย ทางมูลนิธินะครับแล้วก็พีพีนี่ล่าสุดเนี่ยมาจากนาซานเลยลาวนะครับและก็มาจากราชภัฏนะครับเทวามาช่วยดามาเวนาย อันนี้ตั้งไว้นะครับคืนนี้4 ทุ่มนะครับเอาเต็มที่ตุ่มโป้เห็นดู โบ้ดำเลยเห็นดูโบ้ดำน้ำเลยครับตอนนี้ คือว่าโบ้อยู่บนกว้างต่อไม่เลยตอนนี้แต่โบ้ดำน้ำก็คือยังใจสู้กับ นี่คือความสุดยอดของ มูลนิธิกุศลศรัทธา สุราษฎร์ธานีนะครับ สุดยอดจริงๆสุดยอดมากๆนะครับนี่ก็สลับสับเปลี่ยนกันบางคนขึ้นลงเนี่ยเป็น10 รอบแล้ว นะครับก็เรียกว่ามิตรภาพไม่ทราบชื่อที่ ไม่รู้ว่าจะห้าคำไหน มาเล่งได้นะครับไม่มี ถ้าภาคลองไปเลยเนี่ยไม่มีใครทำสายตาที่ต่อแต่ ไม่มีเลยครับที่ว่าจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่สู้แล้วไม่มีเลยครับไม่มีให้เห็น แม้แต่วินาทีเดียวเลยนี่คือความสุดยอดขอบคุณมูลนิธิกุศลศรัทธามากๆนะครับขอบคุณ ทีมงานนักประดาน้ำในทีมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนาซานนะครับที่เพิ่งมาอะไรเงี้ยแล้วก็ ที่มาจากราชภัฏด้วยสุดยอดมาก เดี๋ยวมีอะไรนะครับที่เราสามารถช่วยได้นะครับตอบแทนได้เต็มที่เลยนะครับกับชุดนี้ยอมใจขอบคุณครับ
ร่างครับนี่ครับ พอได้ขึ้นรถเมล์กลับบ้านครับ
วัดประดู่ต้าเคยครับผมวัดประดู่ต้าเคย
ป๋องก็ใส่ป๋องสมทบทุนก็ใส่ป๋องกระป๋องอยู่ไหนกระป๋องอยู่ไหน
กุ้ง กี่บาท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  1 2
ว่าเฮ้ยไม่ขึ้นนะ
3 4
5แล้ว
6 7 8 บาทครับผม กรุง
นี่จุดที่กี้เนี่ย นี่จุดที่กี้นะ
ไปนะ
นี่จุดที่กี้เลย
มีหลาย นี่มาไม่ทีมราชภัฏนี่ทีมราชภัฏ
นี่ทีมราชภัฏนะครับ
นี่น้องๆจากราชภัฏนักพนันนะ
มีสัก แปดได้ไหม
ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่
ได้โทรศัพท์วัดเดี๋ยวก่อน
โทรศัพท์ นี่เลย มอบของไว้ให้อาจารย์นะครับมอบของไว้ให้อาจารย์ เผื่อนะครับ นักท่องเที่ยวญาติโยมที่มาเที่ยวที่วัด นะครับและทำหล่นไปนะครับก็ได้มารับจากท่านเจ้าอาวาสได้
อันนี้น่าจะเป็นเหรียญทองอันนี้
มันเป็นเหรียญ
อันนี้น่าจะเป็นทองนะครับ เป็นที่ทอง
เดี๋ยวปิ้งกับยิ้มต่อจาก หัวใจไปยิ้มดิ เนี่ยมันอยู่แล้วแวกนี้ ที่ตะกี้ นั่นคือจุดตกที่มาดีมันไม่ใช่ นั่นคือจุดตกตรงนั้นไปเรือไอ้โกงไม้นี่ไปป่าลาดน้ำร้อน
ตอนนี้เจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับ เบรกสุดท้ายครับเบรกสุดท้าย
มึงเฉง ชิบหายแล้วมันจะเกิน10แล้วทีนี้
แม่อยู่ แม่เพิ่งจับทีนี่วันไหนเมื่อนี่
ตอนเพิ่มต้องรื้อใบไม้มาแล้วเนอะ
ของหายต้องได้คืนเย้
เบน
คำที่คำที่
เบนอยาก
คำที่คำที่
รัดหลุมตรงนี้นะ
เอาจับ
เอาไปเอาข้างใต้เดี๋ยวเรา
ยอด
ก็เจอ16 ชั่วโมงครับ
16 ชั่วโมงนะครับปิด16 ชั่วโมงสุดๆเลย
เอาคืนเจ้าของครับส่งคืนเจ้าของ
อ้าวเฮ้ยส่งมอบเฮ้ยนักดำขึ้นมานักดำขึ้นมา
เดี๋ยวรับแหวนก่อนรับแหวน
อ้าวเจ้าของรับแหวน
ยืนยัน
เอาขึ้นมาก่อนนักดำน้ำขึ้น
เจอครับโอ้ย นะครับเป็นไงบ้าง ไปเจออยู่แบบปื้
ต้องรื้ออยู่ใต้ไม้
ให้บีก็ลาไว้ก่อน
มันอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ใต้ไม้ต้องรื้อออก
ใต้ไม้ต้องรื้อออกนะตอนนี้คนดู519ท่านเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
เก่งเก่ง
โอ้ยทำไม่ได้ติด ไปไม่พอ
ต่างชาติ
อ๋อติดไม่ใช่เหรอ
เนี่ยไปได้ก็ติ๊ด
อ๋อไม่เหรอ แต่ก็ต้องขอบคุณเจ้าของติดนั่นแหละเจ้าของติดนั่น
เอาเครื่องขึ้นมา
เอาวันนี้เลยแล้วก็เป็นรอบสุดท้ายมาแล้วก็แบบดีใจมากนะมันเป็น
ถ้าตัดสินใจครับภูเก็ตจบเลยนะ
ได้ตัดสินใจกับภูเก็ตที่จบเลย โอเคขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยสุดยอดมากๆนะ
เอาใส่ไปเลยเดี๋ยวฝันลาเลย
จริงๆจริงๆแล้วเบนทอดใจตัดใจไปแล้วแต่ว่าพี่ๆทุกคนก็คืออย่างสู้อยู่สู้มากกว่าเบนลาวซึ่งทีเนียนเบนเป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือความเมตตาจากพวกพี่ๆจากชาวบ้านวันนี้ขอบคุณมากๆแว่นนี้สำคัญกับเบนทางจิตใจค่ะเป็นสิ่งที่เบนอยากได้แล้วก็ทำงานมาเหนื่อยแล้วก็ได้ซื้อมาด้วยความเหนื่อยแล้วก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะคะแล้วก็มันทำให้ไปทางที่มันอยู่ก็เป็นได้ไม่นานที่แล้วก็พี่ๆก็เป็นคนเอามาให้เป็นจนได้ภารกิจนี้สำเร็จไม่รู้จะ ขอบคุณยังไงนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคนค่ะ